สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวเนาะพี่น้องจ๋าล่าสุดเราก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ๋าด่วนล่าสุดว้าว มีฝรั่งฝากของมาให้แพรวพราวด้วยงานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋าก็คือว่าล่าสุดบอสแพรวเราก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องพร้อมทั้งมาดามถึงสามคนเนาะพี่น้องมาดามเอมาดามไก่แล้วก็มาดามแพรวพราวเนาะพี่น้องมาดามมาเยือนถึงบ้านขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งของฝากจากฝรั่งด้วยอีอีขอบคุณพี่เอพี่บอยด้วยค่ะวันนี้เอาแป้งมาแถมให้ ลูกแป้งมากๆและได้คุยงานทัวร์ยุโรปปีหกแปดด้วยแพลนงานกันข้ามปีเลยล่าสุดมีอะไรตื่นเต้นด้วยขอบคุณที่ support น้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณนั่นมาดามเอแล้วก็มาดามไก่เนาะพี่น้องเรากันยายนิวก็เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดเนาะพี่น้องแล้วก็เว้าเรื่องอันฝรั่งฝากอัน ซี้นหลอดว่าซั่นแล้วว่าซี้นหลอดมาให้พี่น้อง เป็นแทงสองแทงว่าซั่นก็สิเข้าใจเนาะจักสิซื้อหยังมาฝากเนาะพี่น้องจ๋าก็เลยซื้ออันซี้นหลอดมาฝากว่าซั่นแล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องอัน มีผู้บ่าวอันฝรั่งเศสอายุประมาณสามหกล่ะมาดามไก่แล้วว่าประมาณสามหกสี่สามเจ็ดนี่ล่ะพี่น้อง เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวฝรั่งเศสแต่ว่าเป็นหุ้นส่วนกับอัน สามีอันมาดามไก่ล่ะพี่น้องเพิ่นเว้าไทยยายนิวบ่ผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมาสนใจบอสแพรวแล้วเพิ่นก็ ส่งสายตาก็เบิ่งบอสแพรวแต่ว่าแม่แพรวเลาก็เว้าภาษาฝรั่งบ่เป็นแต่ว่าก็ ทอดออกด้วยสายตารอยยิ้มฝรั่งเพิ่นก็สนใจเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ถามกันว่าแม่แพรวเลาก็ว่าเลามีลูกกัน ไผสิรับได้อิหยังซี้นะแต่ว่ามาดามไก่เพิ่นก็ว่าส่วนมากฝรั่งน่ะเขาสิรับได้เขามีลูกเขาก็รับได้เพราะว่า ฝรั่งเขาเปิดเนาะพี่น้องจั่งอั่น เฮามีลูกติดจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องเขาก็บ่มาว่าเฮาได้ว่าเธอมีลูกติดจั่งซั้นจั่งซี้นะมันอยู่ที่ว่าลูกเขามักไผเขาก็มักนำนั่นนะพี่น้องจ๋าสไตล์ฝรั่งเนาะแบบว่า tradition ของบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋าเพื่อว่าลูกฮักไผพ่อกับแม่พี่น้องก็ฮักนำเพิ่นบ่มายุ่งเกี่ยวกันดอกพี่น้องแล้วก็เฮามีลูกเพิ่นก็รับได้คือกันหั้นนะตาม มาดามไก่เพิ่นก็เว้าไปจั่งซี้เนาะพี่น้องจ๋าแล้วบอสแพรวแต่ว่าตอนนี้เลาก็บ่ทันได้มีไผดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่า มีคนสนใจ เป็นอั่น บอสแพรวน่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ค่อยกล้ามักคนรวยสมัยแต่กี้นะแต่ว่าตอนมาเจอกับมาดามไก่ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปแต่ว่าก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็บ่ได้มีไผดอกเพราะว่าก็ยังต้องการให้อ้อมกอดลูก ความอบอุ่นกับลูกเนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าห่างเที่ยเจ้าของก็ต้องการแต่ว่าก็เลือกที่สิ ให้ความรักความอบอุ่นอ้อมกอดให้ลูกมากกว่าเจ้าของหั้นนะก็เข้าใจเนาะพี่น้องคนเป็นแม่จะก็อยากให้สิ่งดีๆกับลูกกับเต้าเนาะพี่น้องจ๋าก็สรุปก็ มีฝรั่งฝรั่งเศสมาสนใจเพิ่นเนาะพี่น้องก็ยังอายุน้อยอยู่สามสิบหกกว่าๆนี่แหล้วเนาะพี่น้องมาดามไก่ว่าแล้วก็ เพิ่นก็บ่มีเคยแต่งงานบ่มีลูกบ่มีเต้าว่าซั่นถ้ามาบอสแพรวเพิ่นมีลูกเพิ่นก็รับได้คือเก่านั่นล่ะเพราะว่าฝรั่งเขาเป็นเปิดเผยเนาะพี่น้องเขาบ่นั่นกัน เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องต่างฝ่ายก็มีแต่ว่าเชียร์ฝรั่งเชียร์ฝรั่งเอาคนนี้เชียร์ฝรั่งพะนั่นพี่น้องก็อยากให้บอสแพรวแล้วสำบายใจเนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็ฮักแม่แพรวเนาะพี่น้องอัน เอฟ ซี หลายๆท่านก็คอมเมนต์คนนี้จริงใจอยู่แล้วก็มีแต่ความสุขแถมพากันปังๆไปด้วยกันนะคะ แม่เนาะพี่น้องปีหน้าเพิ่นก็สิไปอันทัวร์ยุโรปอีกเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิได้เห็นกันดอกแต่ว่า ตอนนี้แม่แพรวเราก็บอกแล้วว่าเราบ่ทันได้มีไผดอก แต่ว่าก็มีฝรั่งมาสนใจแล้วนั่นล่ะพี่น้อง สวยมากทั้งสามคนเลยค่ะสามใบเถาสวยๆทุกคนค่ะ ฝรั่งคนไหนขอนแก่นเด้อ เอฟ ซี เพิ่นก็แซวเนาะพี่น้อง สวยสุดๆ คือสามสาวค่ะ อบอุ่นน่ารัก รอยยิ้มสดใส สามสาวสวยแกร่งสู้ๆ รักค่ะบอส เอ มาดามไก่มาเติมพลังให้แม่แพรวมีความสุขสดใสขึ้นรักนะคะทุกคน แม่นเนาะพี่น้องจ้าจังใดก็ขอให้แม่แพรวสมหวังเนาะทุกสิ่งทุกอย่างกะเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆเด้อมาดามไก่มาดามเอบอสแพรวสุผู้สุคนพี่น้องจ้าเฮงเฮงปังปังรวยรวยเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้ายายนิวก็เอาข่าวๆแม่แพรวมาอัปเดตให้ฟังเนาะพี่น้อง มีฝรั่งฝากของมาให้ฝรั่งสนใจแล้วเนาะพี่น้องดีแล้วล่ะดีใจนำเราพี่น้องจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากช่องยายนิวนะเด้อจ้า thank you บ๊ายบาย